สวัสดีครับ ผมนสทธนวุฒิสุขประเสริฐ โรงเรียนสารพเดิมวิทยา วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอนุสาวรีย์ยุวชนทหารครับ อนุสาวรีย์ยุวชนทหาร ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สายชุมพรปากน้ำ ตำบลบางหมาก สะพานท่านางสัง ห่างจากอำเภอเมืองชุมพรประมาณ ห้า กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่ออนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของยุวชนทหารที่ทำการรบต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่รุกรานเข้ามาในประเทศไทย อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณความดีและวีรกรรมของผู้กล้าหาญอันประกอบด้วยตำรวจ หน่วยยุวชนทหารที่ ห้าสิบสอง โรงเรียนศรีอภัย และกองพันราบที่ สามสิบแปด ที่ได้รวมกำลังกันต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นที่ยกพลทางเรือมาขึ้นบกที่กลางอ่าวบ้านคอสน จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อเดินทางผ่านไทยเข้าตีพม่าและมาลายู ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ แต่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งบริเวณที่ตั้งอนุสาวรีย์นั้นเป็นบริเวณที่ได้มีการต่อสู้ปะทะกับข้าศึกนั่นเอง ฝ่ายไทยมีทหารหนึ่งหมวด ยุวชนทหารโรงเรียนศรีอภัยประมาณ สามสิบ นาย และกำลังตำรวจอีกส่วนหนึ่ง แต่ก็สามารถต่อสู้กันถึงครึ่งวัน จนมีกำลังจากหน่วยเหนือให้ยุติการต่อต้านญี่ปุ่น ปล่อยให้กองทัพญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังทางถนนปากน้ำชุมพร ไปยังอำเภอกาบบุรี จังหวัดระนอง โดยมุ่งหมายที่จะยึดแหลมวิกตอเรียพอยต์ของอังกฤษในพม่า ผลจากการสู้รบ กองกำลังจังหวัดชุมพรเสียชีวิตไป ห้า นาย และบาดเจ็บ ห้า นาย ส่วนหน่วยยุวชนทหารไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ